ก็สวัสดีครับ สำหรับ แฟนบอล Liverpool แล้วก็แฟนบอลทีมอื่นและ เพื่อนๆน้องๆที่ติดตามช่องผม UEBY Big Boy นะครับ สำหรับผลบอลเมื่อคืนนี้นะครับเราก็จะมาทบทวนกันหน่อยว่าผมให้อะไรไปบ้างนะครับในคลิปที่แล้ว ซึ่งก็ปรากฏว่า4ตัวที่ให้เมื่อวานนี้นะครับ ถูกหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์มิลานนะครับที่บุกไปเอาชนะสเปเซียนะครับ3-1 ราคาครึ่งควบก็ได้กินเต็มไปเลยนะครับในขณะที่อีกคู่หนึ่งเอซีมิลานครับ เปิดบ้านเอาชนะเจนัวไปได้2-0นะครับ ราคาลูกควบก็ได้เต็มนะครับคู่นี้ มิลานก็ลุ้นลูก2ก็หืดจับเหมือนกันนะครับ มาได้ลูกที่2ในช่วงท้ายเกมแถมเกือบโดน VAR ด้วยนะครับแต่ก็ชนะไปได้ครับ2-0ครับกินเต็ม ส่วนลาลิก้าสเปนครับ ผมให้ไป1คู่ เรอัลโซซิดัดต่อเรอัลเบติสครึ่งลูกต่อปอนะครับต่อปอไหลไปครึ่งหนึ่ง ปรากฏว่าเสมอกันไปครับคู่นี้บางราคาก็ได้เต็มบางราคาก็ได้ครึ่งหนึ่ง ก็ถือว่าถูกครับ ในขณะที่ลีกเอิง มี1คู่นะครับแลนส์ เปิดบ้านรับการมาเยือนของโมนาโกนะครับแลนส์ต่อครึ่งลูกผมให้โมนาโกไปก็ปรากฏว่าทีเด็ดเลยนะครับโมนาโกชนะไป2-3ครับโดยโมนาโกนำไปก่อน3-1นะครับมาโดนตีช่วงท้ายเกม 2-3 ก็เสียวๆนะครับ ก็ถูกไปนะครับ ก็มีเงินซื้อหวยซื้อเลขกันนะครับสำหรับ ในวันนี้ที่16 เมษายนนะครับ วันเสาร์ สำหรับทีเด็ด เลขหวยเบอร์ส่วนมากผมก็ไม่ค่อยถูกนะครับ บางทีก็ซื้องวดนี้ไปออกงวดต่อไปซื้องวดต่อไปไปออกงวดต่อไปอีก ถ้าจะให้เลข แบบ แม่น้ำหนึ่งหรือ เกจิอาจารย์หลายๆท่านนะไม่ว่าจะเป็นมนต์สิทธิ์ไฮอาวาพรสุนารีหรือเฟียวฟ้าว หรือว่าเว็บอะไรอีกอะ หมอดูต่างๆนานาเนี่ยผมก็ให้ได้นะครับผมว่างวดนี้มี6นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็ไปหาใส่เอาแล้วกัน งวดนี้6มาแน่นอนนะครับ ไม่รู้ล่างบน แล้วแต่ วิ่งเอาก็ได้นะครับวิ่งสัก 5,000 นะครับ แต่ก็อย่าไปเล่นมากเลยการพนันครับ เก็บเงินไว้ ซื้อของที่อยากได้แล้วก็แดกเหล้าดีกว่า มาถึงศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับประจำวันเสาร์ ที่16 เมษายนนะครับแล้วก็ศึกฟุตบอล FA คัพรอบรองชนะเลิศนะครับวันนี้ ผมก็จะให้เน้นๆ6คู่นะครับวันนี้6ตัวเลย อาจจะแถมลาลิก้าแล้วก็กันโชบุนเดสลีกาไปด้วยนะครับภายใน6คู่นี้ มาดูคู่แรกกันก่อนครับ 6:30 นเย็นนี้นะครับ ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตันคู่นี้สเปอร์อยู่อันดับ4นะครับราคาเปิดมาที่ครึ่งควบลูก ไบรตันฟอร์มนัดล่าสุดถือว่าดีมากนะครับ ในขณะที่สเปอร์ก็ฟอร์มดีกว่าอีกนะครับดีกว่าไบรตันอีก คอนเต้นี่กำลังมาเลยนะครับ คู่นี้บอลคู่แรกของวันเสาร์ส่วนมากเนี่ย ถ้าไปดูสถิติแล้ว 80% เนี่ย จะเป็นบอลรองนะครับ ที่ได้ตังค์ คู่นี้จริงๆ ผมชอบสเปอร์นะ แต่ราคามาครึ่งควบเนี่ย ส่วนมากนะผลส่วนมากที่ราคามาครึ่งควบเนี่ย ถ้าไม่ออกแบบ ทีมรองได้เงินก็ทีมต่อก็ถล่มเละไปเลยนะครับ จะมี2ทาง ส่วนตัวผมยังเชื่อว่าสเปอร์จะชนะได้นะครับ ใส่สเปอร์ไปครับคู่นี้ คู่แรกให้สเปอร์นะครับ คู่ที่2ครับ เวลา 3 ทุ่มไอหมาแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ นอริชซิตี้ทีมบวยของตารางนะครับราคาเปิดมาที่ลูกครึ่งควบ2โอ้โหครับ ตัวทำเงินแน่นอนครับแมนยูวันนี้ผมให้เลยเพราะว่า ทำคนเสียเงินมาหลายนัดแล้วแล้วก็ทำให้คนเป็นโจรเป็น มิจฉาชีพกันเยอะมากนะสำหรับแมนยูใน5 ปีหลังนี้ ไม่ว่าจะเป็นโจรปล้นทองหรือโจรอะไรก็แล้วแต่ส่วนมากเด็กแมนยูทั้งนั้นนะครับเท่าที่ไปสืบประวัติดูนะครับล่าสุดก็ที่โคราชนี้นะครับ ไอ้เบสนะครับ เด็กแมนยูครับคนโคราชเขาจะรู้กันไอ้นี่เด็กผีเล่นการพนันที่ไหนก็ติดก็ โกงเข้ามาตลอดเป็นทหารเก่านะครับเห็นให้สัมภาษณ์ว่าจะไปเป็นทหารที่ยูเครนนะครับ มึงทำไมไม่ไปก่อนไอ้ห่ามาปล้นไอ้เวรนะ ก็ ถ้าคิดจะปล้นจากอะไร ก็หนีให้รอดนะครับไม่ใช่ว่า ปล้นแล้วก็โดนจับปล้นแล้วก็โดนจับมึงจะไปปล้นทำเหี้ยอะไรไอ้สัส คู่นี้ผมให้แมนยูครับถึงจะไม่ชอบขี้หน้าแมนยูแต่ก็เชื่อว่าแมนยูจะถล่มประมาณสัก 5-0 ครับผมเชื่อนะครับ โรนัลโดยิงแน่นอนอย่างต่ำเนี่ย2ลูกวันนี้ให้แมนยูไปครับ คู่ที่2คู่ที่3ครับสเปอร์ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยดูผิด เซาท์แฮมป์ตันครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอล ราคาเปิดมาที่อาร์เซนอลทีมเยือน ต่อปอ เฮ้ยทำไมต่อถูกจังวะ เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยฟอร์มไม่ดีเลยนะครับ ในขณะที่อาร์เซนอลก็ไม่ดีเหมือนกัน2นัดล่าสุดแพ้มานะครับ แต่คู่นี้ราคามาแบบนี้ ใส่อาร์เซนอลดีกว่า ไม่แพ้ 1,000,000%นะครับแต่จะชนะหรือเปล่าอันนี้ ต้องอยู่ที่ ศักยภาพของโอเดการ์ด และ บรรดาแนวรุกแล้วครับจำชื่อไม่ค่อยได้อาร์เซนอลครับ บางคนก็เรียกผิดเรียกอะไรไม่กล้าพูดชื่อเลยกู คู่นี้ให้อาร์เซนอลนะครับ คู่ต่อมาครับ3 ทุ่มเหมือนกันโอ้วันนี้พรีเมียร์ลีกเตะ3 ทุ่ม3คู่เลยนะ เป็นวัตฟอร์ดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เบรนท์ฟอร์ด ทีมน้องใหม่ไฟแรงมากเบรนท์ฟอร์ดนี่ ฟอร์มโอ้โหกระฉุด น่ากลัวเหมือนกัน คู่นี้วัตฟอร์ดทีมอันดับ19ครับของโค้ช ชื่ออะไรนะรอยฮอดสันหรือเปล่า รอยฮอดสันนะครับ เป็นเจ้าบ้านแต่ว่าราคามาที่เบรนท์ฟอร์ดต่อปอ คู่นี้ ตัดสินยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าวัตฟอร์ดก็หนีตกชั้นเบรนท์ฟอร์ดน้องใหม่ก็เวลาเจอทีมที่ ท้ายตารางเนี่ย เบรนท์ฟอร์ดจะเล่นไม่ค่อยดีนะก็แปลกเหมือนกันนะ ราคามาปอนะครับ เชื่อว่าทุกคนก็จะคงชอบเบรนท์ฟอร์ดมากกว่าแหละนะครับ แต่ก็อย่าไปมั่นใจมากคู่นี้เพราะราคามันแปลกๆผมให้วัตฟอร์ดไม่แพ้แล้วกันครับผม คู่นี้ให้วัตฟอร์ดไม่แพ้นะแต่ก็ชนะยากอยู่ สี่ตัวของพรีเมียร์ลีกนะครับให้สเปอร์แมนยูอาร์เซนอลและวัตฟอร์ดนะครับ ในขณะที่บิ๊กแมตช์ประจำวันนี้เลยนะครับ ศึก FA ครับรอบรองชนะเลิศ ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ จะพบกับ Liverpool ครับบิ๊กทีมทั้งคู่นะครับในยุคนี้ เป็นสุดยอดทีมในโลกแล้วนะครับสำหรับ2ทีมนี้ เวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ราคามาที่แมนซิตี้ต่อปอ คู่นี้เนี่ยเวลาเจอกันที่เวมบลีย์เนี่ย ลิเวอร์พูลจะสู้ได้แบบ เหมือนมีพลังแฝงเลยนะครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ด้วยความเป็นทีมที่ดังมาก่อน ความคุ้นชินในเวมบลีย์ แฟนบอลศักยภาพต่างๆในความรู้สึกเนี่ย ลิเวอร์พูลจะเหนือกว่านะครับ แต่หลังๆมาเนี่ย ตั้งแต่ ท่านชีคแห่ง อาหรับมาเทคโอเวอร์แมนซิตี้นะแมนซิตี้ก็ได้มาบ่อยนะแมนซิตี้ไอเวมบลีย์ครับแล้วก็ได้แชมป์มา หลายปีติดกันมากในเวมบลีย์ คู่นี้ศักยภาพถือว่าสูสีมากนะครับ ถึงผมจะชอบ Liverpool เชียร์ Liverpool แต่ศักยภาพโดยรวมของแมนซิตี้มันเหนือกว่า Liverpool ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นค่าตัวนักเตะค่าจ้างโค้ช แล้วก็ ขุมกำลังต่างๆนานาเนี่ย ที่จริงราคาปอนด์ถือว่าถูกด้วยนะ แต่ผมก็เชื่อว่า คล็อปคงจะยื้อจนถึงยิงจุดโทษครับ เชื่อว่า Liverpool จะผ่านไม่ได้แล้วกันนะครับผมในราคานี้นะครับไม่เสียแน่นอน ใส่ Liverpool ไปครับ FA ครับนะครับผม ในขณะที่ในลีกอื่น ก็จะมีดอร์ทมุนด์เจอวอบวกไฟบวกเจอโบคุมไมเจอสตุตการ์ด เอาบวกเจอแฮร์ธ่าเบอร์ลิน มอไซค์อะไรทั้งหนาวเนี่ยกัสบรักเจอโคโลนนะครับ สำหรับบุนเดสลีกาเนี่ยผมถ้าผมจะให้ผมเลือกไมล์นะครับไมล์05ไมล์05กับโคโลนแล้วกันครับผมเลือก2ทีมนะครับ กันโชเซเรอาครับ มีกายาลี่พบซัสโซโลนะครับอูดิเนเซ่พบเอมโปลี ซามโดเรียพบซาแลริตาน่า ฟิออเจอ เอซีเวนิสนะครับ ยูเว่นะครับเจอโบโลญญา ลาซิโอพบโตริโนสำหรับกันโชแล้วถ้าผมจะให้ทีเด็ดผมจะให้โตริโนแล้วกันครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เน้นไปที่ ซามโดเรียแล้วกันครับผมให้2ตัวนะครับกันโช ไปที่ลาลิก้าสเปนครับ ลาลิก้าสเปนมี4คู่นะครับเอลเช่รับการมาเยือนของมายอร์กาอาราเบส รับ ลาโยบาเลกาโนนะครับ แล้วก็บาเลนเซียพบโอซาซูน่านะครับ แล้วก็คู่สุดท้าย เคโตเฟ่ครับพบบิยาริว คู่นี้ให้ไปที่ไม่ใช่ลีกลาลิก้าเนี่ยผมให้ไปที่ โอซาซูน่านะครับกับเคตาเฟ่กันครับผม ในขณะที่ลีกเอิงนะครับมี2คู่ครับแซงเอเตียน พบแบลส และลิวพบลอง ให้ลิวไปแล้วกันครับลีกนี้1ตัวนะครับ ก็เน้นๆ6ตัวก็จะมีนะครับถ้าเน้น6ตัวเลยนะครับสเปอร์แมนยูอาร์เซนอล ไมครับไม05ของบุนเดสนะครับ แล้วก็ซามโดเรียครับ6ตัวมีสเปอร์แมนยูอาร์เซนอล ตัวอีกไอ้เหี้ย <laughs> ไม05แล้วก็ซามโดเรียนะครับผม6ตัวครับโอเคครับผมก็จบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาเพิ่งดูเพิ่งเห็นคลิปหรือ เผลอหลงไป เจอคลิปของผมก็ฝากติดตามฝากกด Subscribe ฝากแชร์ด้วยนะครับ แต่รู้ว่าฝากไงก็คงไม่มีใครอยากแชร์อยากอะไรนะผมดูนะครับ เพราะว่า คลิปมัน ล่อแหลมไปหน่อยนะครับ ไปแซวไปล้อชาวบ้าน ซึ่งสมัยตอนแมนยูล้อ ก็ ไม่เห็นมีใครไปด่าอะไรมันนะ สมัยก่อนแมนยูดังๆเนี่ยแมนยูล้อ Liverpool ล้อทีมอื่นเนี่ย ก็ไม่มีใครว่าอะไรนะ เพราะว่าชอบ แมนยูเยอะเด็กเด็กยุค 90ส่วนมากจะเป็นเด็กแมนยูนะครับ พอโตๆมาเดี๋ยวนี้ ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆเริ่มจะไม่ชอบแมนยูกันแล้วนะครับ เริ่มจะหันไปชอบแมนซิตี้เชลซีเยอะนะครับ แล้วก็มี Liverpool นะครับ ส่วนแมนยูเนี่ย ถ้าจะให้ผมวิเคราะห์ ผมเดาว่าอีกนานไหมว่าแมนยูจะกลับมายิ่งใหญ่ก็ 10 ปีอะผมให้ 10 ปี เพราะว่าหาคนอย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน อย่างบิลแชงคลีย์ของ Liverpool อย่างเจอร์เกนคล็อปอย่างเป๊ปเนี่ย อย่างมูรินโญ่เนี่ย หายากนะครับ ที่จะมาคุมแมนยู จริงๆเนี่ยผมพูดว่าแมนยูพลาดนะครับ ผมบอกเลยที่ไล่มูรินโญ่ออก ถ้ายังอยู่ผมว่าอย่างน้อยน่าจะมีอย่างน้อยก็4แชมป์นะใน5ปีที่ผ่านมา อ่ะไม่เป็นไร ก็เรื่องของมันแล้วกันแมนยูโอเคครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีแล้วกันในวันนี้นะครับ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ ก็แค่นี้แล้วกันครับ You never walk alone สวัสดีครับ
今こそアドベンチャー。